โอ้ยเนียนครับ
ฟังเสียงที่
โอ้เนียนเป็นเนียนนะครับ
เสียงมัน จนแสบแก้วหู
ช่างไม่ต่อยนะครับ ที่รี่เลย
ไฟมาเข้าหางอยู่นี่นี่เห็นแก่มาเข้าหาง
โอ้ระบบหยอดระบบข้อนะครับ เนียนกริปนครเสาเล้า โยกนะครับ
ข้อมันขึ้นเนี่ยบ่มีลงเลยข้อ
ล่างไปนะครับ ล่างไป โยก
เออ
โอ้ไฟเปิดแล้วนะครับ เบื้องต้นนะครับ ช่างไม่ต่อยนะครับ
ไปมือแล้ว
รอเวลาจริงครับ